เก็บมันมาฝากนะ
ขึ้นมา
สวัสดีครับ พบกับคนเดินทาง TheWanderer วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆสมาชิก มาเที่ยวที่จังหวัดน่าน กับดอยที่หลายๆคนเอ่ยนามถึงเรื่องความโหดและชัน
เดี๋ยวค่อยๆหัน
กับยอดดอยแห่งหนึ่งในอุทยานแห่งชาติดอยภูคา ที่นี่คือเด่นช้างนอน
สูดลมหายใจให้เต็มปอด โอ้ดูหมอกปรีขึ้นมาหาเรานะฮะจากเมื่อกี้ที่เป็นทะเลหมอก
เด่นช้างนอนเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวหลายคนเอ่ยถึง ถึงเรื่องความโหดหรือชันสำหรับดอยแห่งนี้ ส่วนที่มาของคำว่าเด่นช้างนอน ก็เพราะสมัยก่อนจะมีการใช้ช้างมาลากไม้ หรือมีสัตว์หลายชนิดขึ้นมานอนที่นี่ แต่ท้ายที่สุดที่นี่ก็ได้ชื่อว่าเด่นช้างนอน
เอาไปกินเลยเนี่ยชอบเลยเนี่ย ใจเลยทีแรกแบบไม่คิดว่าจะ
สันคมมีด ของเด่นช้างนอน ถือว่ามีความอันตรายและน่าหวาดเสียว มากพอสมควร นักท่องเที่ยวจึงควรจะใช้ความระมัดระวัง เป็นพิเศษนะครับ เพราะบางช่วง จะมีความห่าง
จะบอกว่า
ของสันเขา
โทรศัพท์กระจกมัวมาก
ไม่เกินสองเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งบางช่วงก็จะต้องมีการปีนป่ายก้อนหิน
ขออภัยด้วยนะ
หรือผ่านช่องทางสันเขาแคบๆ ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง
พี่ติ๊กไม่เดินนะคะ
หลังจาก ผ่านสันเขาคมมีด เราก็จะลงไปแคมป์ที่พักสำหรับคืนที่สอง ซึ่งตรงนี้ละครับคือทางชันที่สมาชิกหลายๆคน ได้สไลด์ ถูลู่ถูกังกันลงไปเลยทีเดียว กว่าสามกิโลเมตรกับการลงทางชัน เล็บเท้า ก็มีเจ็บปวดกันบ้าง
มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆ
แต่เมื่อถึงแคมป์ที่พักแล้ว บรรยากาศทุกอย่างก็เปลี่ยนไป วันนี้สมาชิกหลายๆคนได้อาบน้ำชำระร่างกาย หลังจากนั้น เมื่อถึงเวลาค่ำที่เราทุกคน มานั่งล้อมวงทานข้าวกัน
เจ็บหัวเข่าจริง
เสียงหัวเราะกับเรื่องราวที่แต่ละคนได้ผ่านมา
ทาง
ในช่วงของวันนี้
ขึ้นก็ชันลงก็ชัน
ก็ได้เริ่มขึ้น ที่กลางวงเล่าเรื่องแห่งนี้
นี่นะ เรายืนอยู่นี่นะ ดูทางที่เราจะต้องลงไปนะ
เช้าวันกลับ ลงสู่ข้างล่าง ออกจากแคมป์คืนที่สอง เราทุกคนก็ยังต้องลงทางชัน
ไปต่อ
อีกเป็นกิโลกิโล ซึ่งก็ยังสร้างความลำบาก และก็ลื่นสไลด์กันเหมือนเดิมครับ แต่ท้ายที่สุดสมาชิกทุกคนก็ผ่านหุบเขาแห่งนี้ได้ โดยที่มีเรื่องราวและเรื่องเล่า
ใกล้แคมป์แล้วเหรอครับ
กันไปอีกนานแสนนาน สำหรับเขาลูกนี้
หนึ่งจุดห้า
ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งลูกที่มีความสวยงามตามธรรมชาติ ที่ยังสามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยว นักเดินป่า นักเดินเขา จากทั่วทุกแห่งของเมืองไทย ต้องมาพิชิต มาพิสูจน์ร่างกายกันสักครั้ง เด่นช้างนอน อาจจะเป็นตำนานบทถัดไปสำหรับนักเดินป่าอีกหลายๆคน
ไม่ใช่อะไร
สำหรับครั้งนี้ คนเดินทาง TheWanderer ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกที่ร่วมเดินทางทุกคน ทีมลูกหาบคนนำทางที่คอยช่วยเหลือและดูแลตลอดเส้นทาง แล้วพบกันใหม่กับเขาลูกหน้าในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ